เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้า นาฬิกา นายสราวุธเพชรพนมพร นายกอบจอุดรธานี เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ เสริมสร้างความรู้ป้องกันภัยให้กับประชาชน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีจ่าสิบเอกสามิตรศรีสองเมือง หัวหน้าสำนักปลัดอบจอุดรธานี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ นางสุธาทิพย์ วัฒนกูล รองประธานสภาอบจอุดรธานี และคณะสมาชิกสภาอบจอุดรธานี ผอโรงเรียนในสังกัดอบจอุดรธานี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียน เข้าร่วมณโรงเรียนหมูม่นวิทยา อุดรธานี เก้า สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี โดยฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างความรู้ป้องกันภัยให้กับประชาชน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้น เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการป้องกัน และรับมือกับภัยต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน อาทิ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ อัคคีภัย อุบัติเหตุ และสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้ประชาชนสามารถดูแลตนเอง ครอบครัว และชุมชนได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ และการจัดโครงการในครั้งนี้มีกิจกรรมการให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตจริง อันจะช่วยลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ